อะไร
เพื่อนนะให้ยายเช็ดให้นะ
เอ้ย
เสียงอะไร
กินแล้วบ่ข่าววิ
อะไรอะไร สวัสดีครับ
ปลากระเบนอะ
เออนะ
สวัสดีครับ
แล้ว
ปลากระเบน
เออ คือเสื้อแดงครับแต่ว่า
ไหนไหน
ปลากระเบน
ปลากระเบน
สวัสดีครับ
โอ้ยมันก็เช็ดไม่ออกแล้ว
มาเลยแม่ น้องพี่ มาเลยแม่พี่ มาเล่นกับน้องกำลังกินน้ำบ่
จริงนะ
โอ้ขนมเยอะแท้น่ะ
ไอ้
โอ้
ดู
อะไร
ฮะอะไร
โอ้
อุ่นแม่แม่
ไอ้อะไร
โอ้
ข้าวโพด
เออข้าวโพดข้าวโพดไปดูที่ข้าวโพดเห็นไหมเนี่ย
เริ่มกินแล้วแบบไอ้ตาโจ้ใส่
อ่าเล่นของของพี่พีนั่นน่ะเล่นเล่นของพี่พีนั่นน่ะ
ไม่โยนไม่โยนเอาเอาของขวัญให้พี่พี่นั่นนี่
เออ น่ะ
โอ้
อ่าน
นี่อะไรอ่ะ
ย คุณนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงชุดนอน
นอนนี่เอง
ชุดนอนนี่เอง
จะตัวเอง
ให้ยายเอาให้ให้ยายเอาให้อะ ให้ยายเอาให้ด้วยนะสวัสดี
โอ้ ย
ดาโมจิ
สีเพิ่นแห้ง
กินตามอีโมจิกันเลย
สี สีเพิ่นแห้งสุดสาด
นอนเหรอ
ยายอุ่นจะใส่ยาย
อ่ะนี่
โอ้ ย
เอาไปอุ่นเลยวะ
เอาไม่ได้
เพื่อน
เออคนละสองตัวนะคนละว่าเออกินกันก็ได้
สีเพิ่นแห้งสุดสาด
นี่ยังแต่
เอาพี่
อ่าสีสุดสาดแท้นะ
ครับ
ฮะ
แกะดูสิแกะดูสิ
ไม่ยังอันนี้ อันนี้ไม่ยังแต่
เก็บตรงไหน
ฮะเอาคนละอันนี้ของยาย
สีสุดสาดสีสุดสาด
นะ
ใส่บะได้มาให้ยาย
สีสุดสาด
เผื่ออะไรอะ
เออแกะไม่เป็นอ่ะ
ตัวนี้พอพี่ ยี่สิบ
ดูเจดูเจ
อันนี้เนี่ย
ชุดนอนคือกัน
ดูเจ
ชุดนอนแบบแบบไม่สั่นเลยนะ
อ้า ย
เอออ่ะ
แกะดูสิ
สองชุดเหรอ
แกะดูสิ
อืม
คนห่วงของ
แกะไม่เป็น
แกะไม่เป็นยังไงให้ยายแกะให้สิให้ย่าแกะให้สิ โอ้ย
เล่นยังไงนี่ก็ดี
นี่ไง
ไม่อยากคิดเพื่อนนะนี่เอาไม่ได้กินหรอปะ
นี่ไงพี่เอาโอ้ยเป็นตะอุ่นใช่ไหม
ก็กินแล้วบุญของพี่
นี่ โอ้โอ้ใส่นอน
โอ้ขึ้น
เล็กหน่อย
อุ่นมาก
โอ้จรวด
เอ้ยใช่มันเอาร้อยยี่สิบ
นี่ เครื่องบินเนี่ยเอ้ยไปใส่นอนแล้วบัดนี้
มีตันยังใส่ร้อยยี่สิบยังใส่เสือครับเข้าไป
อ่า อุ่นแล้วบัดนี้
หูเป็นยังไงนะ
ก็ว่าเสียง
มันเก่า
โอ้ยใช่
อันน่ะมาแม่น้องมินตันเออน้องพี่
พ่อก็เป็นมะ
เก่าเบิดเลย
มันน้ำเหลืองเสียบ่เหรอ
ไข่
เฮ้
ขั้นบ่แล้วก็เก่า
ย
อืมอืม
ไข่
มองวันนั้นไหน
อ่า
ก็ได้ไป
น้ำตาลต่ำ
บ่
จ้ะ
น้ำตาลต่ำเป็นอะไรให้กินยังมัน
เข้าน้ำเกลือ
บ่ บ่กินข้าวบ่